มาดูความน่ารักของน้องแอนแอนโทเนียโพซิ้วนิดหนึ่งนะฮะก็ได้ทีได้กลับบ้านเกิดสักทีหนึ่งนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ทำภารกิจนะฮะแล้วก็ออกงานต่างๆอยู่ในกรุงเทพซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเมื่อวานนี้ครับปรากฏว่าน้องแอนนี่
ค่ะ นี่
นั่งรถอีแตนด้วย
โอ้โหสวยงามจังเลยค่ะ
นี่
เดี๋ยวกลับมาถึงที่บ้านแล้วนะ ได้กินส้มตำยังก็ไม่รู้
เออนะครับนี่มีการรำนะครับอยู่หน้าขบวนด้วยนะครับระหว่างเดินทางไปที่อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเกิดของน้องนั่นเองนะครับ ขบวนต้อนรับกันยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ครับมีรถอีแตนหกคัน นี่ก็นำขบวนนะครับขับตามๆกันมานะนะนี่น้องก็ทำท่ารำด้วยนะ พอถึงหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับน้องแอนก็สักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุนารานีนะครับหรือว่าย่าโมจำลองนั่นเองครับ
นี
นี่นี่
่ โอ้
คือจริงๆถ้าย่าโมเนี่ยอยู่ตัวเมืองใช่ไหมที่เป็นอนุสาวรีย์ที่คนไปกราบไหว้กันนี่เป็นอนุสาวรีย์นะฮะก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นจำลองลงมาอีกทีนึงเนี่ยแหละครับหลังจากนั้นครับก็เข้าไปที่หอประชุมนะครับน้องเอน้องแอนเองนะครับเข้าไปโผกอดคุณตาคุณยายครับ
ค่ะ โอ้ นี่ค่ะ ชุดสวยเนาะ เป็นชุดเหมือนกับแบบตะเบงมารป่ะ เน่เน่เนี่ยโอ้ยโผล่เข้ากอดคุณตาคุณยายแล้วนะคะ ตอนเด็กๆก็อยู่ด้วยกันเนาะ
ใช่นะฮะนี่ก็เป็นที่ปรับปลื้มดีใจของทุกคนเลยนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ครับน้องแอนก็กล่าวขอบคุณชาวอำเภอพระทองคำแล้วก็ครอบครัวนะครับที่คอยดูแลสั่งสอนตั้งแต่เล็กๆจนทำให้หลานย่าโมคนนี้เป็นผู้หญิงที่เป็นตัวแทนของคนไทยในเวทีนางงามระดับโลกนะครับ อ้าว กลับบ้านเกิดทั้งทีครับก็มีการโชว์ทอผ้าด้วยนะเน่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  อ่านี่ทอเป็นด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ไปผัดหมี่โคราชกันเน่ เอดูท่าทางธรรมะทแมงดีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ผัดหมี่โคราชคือชาวโคราชเขาจะเรียกว่าคั่วหมี่ครับ
อ่า
เป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดเองนะ
ค่ะ
ก็ทำให้กับทั้งนายอำเภอทั้งชาวบ้านที่มาต้อนรับนะครับได้ได้กินได้ทานกันเนี่ยแหละครับ
เออ นี่ดูสิ โคราชแทบแตกนะเมื่อวานเนี้ย มีแต่คนไปชื่นชมแล้วก็อยากไปเห็นความงามใกล้ๆนะคะ เนี่ยแห่ไปต้อนรับกันใหญ่เลย ขึ้นรถแห่ด้วยนะ นี่เห็นไหมไอนาทีที่ขึ้นรถแห่เนี่ยเขาถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ นี่กลับบ้านเกิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่รู้กินอะไรไปบ้างเนาะเมื่อวานนี้ <laughs> น่าจะได้กินส้มตำคือหายากเลยอะ
อืม
เนาะ
นะคือกลับไปบ้านเกิดทั้งทีเนี่ยโอ้โหคืออะไรที่เคยกินอะไรที่เคยชอบเนี่ยมันก็อยากจะทำนะอยากจะกินเนาะ
ค่ะ ถูก แล้วรู้สึกได้กำลังใจด้วยเพราะไปกราบย่าโมด้วยนะ
ใช่ครับ